พ่อต้องบอกต้องสอน เวลาลูกผิดก็ต้องฮ้าย อันนี้คือพ่อ
ใจหลายลูกหลาน ครับผมบัดนี้สิพาพี่น้องมาบ้านนางเอกอ้อนเชาวลีครับ ตอนนี้ฮอดบ้านนางเอกอ้อนแล้ว ครับ อ้อน นี่ครับบ้านนางเอกอ้อนเชาวลีครับผม อ้อนเอ้ยอยู่บ้านบ่ ครับนี่ครับผมถามมาครับถามมาแต่ทั้งหน้าซอยพุ่นครับบ้านนางเอกอ้อนนี่ครับ นางเอกอ้อนเชาวลีอยู่พอดีพอดีบ่ได้ไปขายลูกชิ้นนะครับบ่ได้ไปหน้าบ่ได้ไปเลี้ยงงัวครับบ่ได้ไปหยังอยู่บ้านพอดีมื้อนี้วันเสาร์ ก็เลยอยู่บ้านที่นั่ง บ่ลูก เอาพอมาหาลูกให้พ่อนางใสนี่เฮ้ยหลานจะไปนางใส นางพี่วละ นางพี่เนาะ โอ้ยนำหาบักคักเลยล่ะ นำหาพ้นถามเขาในซอยเป็นว่าบ้านนางวันอยู่ใสแห้งย่านบ่พ่ออยู่ <laughs> ครับผม มื้อนี้พาพี่น้อง มาเยี่ยมยามถามข่าว นางเอกอ่อนเชาวลี นางเอกศิลปินผู้ไทยนะครับอีกคนหนึ่งอีกท่านหนึ่ง ครับนี่คือตัวจริงเสียงจริงครับครับ พาพี่น้องมารู้จักกันกับเพิ่น ครับ นางเอกอ่อน
ค่ะ
อยู่น้ำพอนี่7-8 ปีแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ7 ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อนจะมาอยู่น้ำพอเนี่ยนางเอกอ่อน เคยไปเป็นนักร้องเคยไปเป็นนักแสดงอยู่ไสมาก่อน
ก่อนหน้านี้ค่ะ
เคยไปเป็นอีหยังมาก่อนบ่เป็นหมอลำมาก่อนบ่
ตั้งแต่สมัย ไปอยู่ม.3แล้วค่ะ อยู่ม.3ก็ คือเสาร์อาทิตย์นี่ก็คือสิไปรับจ้างเป็นแบบแดนทีมครับ
โอ
อาจารย์จ้อด เอิ้นเพิ่นอาจารย์จอดค่ะอยู่บ้านแกเป๊ะ
ครูจอดแกเป๋
แม่นค่ะพาไป เพิ่นสิรับงานให้เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์พานักเรียนไปค่ะพ่อพานักเรียนไป้ก็พามาส่งเลิกโรงเรียนก็พาไปตี
โอ
2ก็พามาส่งยามวันจันทร์ก็ไปโรงเรียนคือเรียนมัธยมนี่สิบ่ได้ขอเงินพ่อแม่ใช้เลย
เงินพ่อแม่ใส่เลย
แม่นค่ะ
ครับ
ก็ส่งเจ้าของ
ป้าเดี๋ยวให้หน้าอาจารย์จอดเด้
แม่น <laughs> ก็ไปนำไปสู่วงค่ะแต่กี้ไปเป็นแดนทีมไปสู่วงไปนำแม่ไมไปนำแม่ไอ
ครับ
ไปขวัญใจจีบายก็ไปค่ะขวัญใจจี้บายก็ไป
โอ
ค่ะ จน
แม่ไม้นี่คณะอีหยังคณะอีหยังแม่ไม้
แม่ ไม้นี่แม่ชมัยพรตอนนั้นเป็นวัยรุ่นดาวสะเทือน
ชมัยพร ดาวสะเทือน
แม่นค่ะ
แล้วก็อีกคณะที่สอง
คือไปควบกันคือไป
โอ
แม่นค่ะช่วงนั้นค่ะไปหลายๆคณะคณะใดมีงานก็ไป
้ แล้วก็ คนใจจีบาย
ขวัญใจจีบายก็ไปค่ะ
ต่อไปคณะนี้
ก็คณะน้อยๆก็เป็นแม่ไอ ชื่อเลาคณะอิหยัง แม่ไอ ค่ะ
หมอลำกาฬสินธุ์เฮานี่ล่ะ
แม่นค่ะ
ครับ
ต่อมาก็พักไปค่ะ คือ
เออ
ไปมา 2-3 ปีแล้วก็เริ่มไปใหม่ คือมีญาตินะคะ พาไป
เออเออ
ไปคำม่วง
เออเออเออ
ไปอยู่นำพ่อสินชัย นอฤกษ์สงคราม
โอ้ เพชรโพนทอง
ค่ะ
อยู่หั่น 2 ปี ไปเฮ็ดอีหยังอยู่ในหั่นลูก
ไปหั่นคือเป็นแดนเซอร์ค่ะ
โอ้
ตอนแรกๆเป็นแดนเซอร์
เออเออ
ต่อมาเพิ่นก็ให้ได้ลองร้องเพลงกันน่ะล่ะ
เออ
ก็จักได้บ่ได้ <laughs> บ่เคยมีไลฟ์สด บ่ได้เบิ่งย้อนเจ้าของแบบนี้
ว่าเป็นจั่งใด เออ แต่ว่าหากได้ร้องเพลงอยู่
ก็ได้ร้องเพลงหน้าเวทีอยู่บ้าง เป็นบางงานค่ะ ก็คือแบบ ที่นี่ก็ออกฉากกับแม่พิสมัย เป็นผู้ไปนำลาวไป
ย่างนำก้นเขาวันเถาะ
จูงลาวออกลำ
โอ้ จูงออกซื่อ
แม่นค่ะ ไปให้ลาวจับ
โอ้ ไปหาลาวจับ
ไปซื่อๆ
เออ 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 เออ
แต่งตัวชุดไปก็คือ
เออ แต่งตัวพาเพิ่นออกไปลำมาซื่อ
ค่ะ ก็อยู่
โอ้
ก็อยู่กับเพิ่น 2 ปี
อยู่หั่น
แม่น
เออ
อยู่เพิ่นหั่น 2 ปี
จากนั้นมา
พักยาวค่ะ
พักยาว
ยาวจักปี 3 4 4-5 ปีค่ะ พักยาว จนนี่ค่ะ ถึงมาอยู่บ้าน คือไปเฮ็ดงานอยู่โรงงานอยู่กรุงเทพฯ
เออ เออ เออ
งานโรงงาน กะเงินเดือน 12,000 15,000 บ่เหลือหยัง พอได้แต่หนี้กับสินมาเฮือน
โอ้
เลยมาอยู่บ้าน มาอยู่บ้านเล่นอยู่ปีหนึ่ง
เออ
แม่พัดก็เลยว่า คือบ่ไปลองเบิ่ง ไคกว่าอยู่เฮือนซื่อๆ
แม่พัชรีเฮาเนี่ย
แม่พัชรี
โอ้ เป็นญาติกันติ
เป็นญาติค่ะ
โอ้
เป็นน้าของแฟน ก็เลยว่าไปก็ได้ เออ ไคกว่าอยู่บ้านอยู่ดอก ได้ไปเป็นแดนเซอร์
เออ
บ่ฮู้จักดอก คือแรกบ่ฮู้จัก บ่ได้เบิ่งหมอลำจักที <laughs> ไปก็ไป คือแบบ คือแต่กี้ก็ไปเต้นซื่อๆ ตามเด็กน้อยก็มั่วเต้นม่วนได้เงิน เต้นม่วนได้เงิน บ่เคยอันนี้ บ่เคยรู้จักหมอลำอีหลี
บัดไปอยู่กับศิลปินผู้ไทยนี่ ไปปีแรกมีความรู้สึกจั่งใด
ไปปีแรก
รู้จักไปพร้อมกัน ผมก็บ่รู้จักความรู้สึกลาว
<laughs> ก็คือแบบไปก็คืออยากได้ทำงาน อยากมีงานเฮ็ด
อยากมีงาน อยากมีเงิน
แม่นค่ะ คือขอเปรียบเทียบคือ ไปเฮ็ดงานหม่องนี้ ป๊าด แม่พัดลาวไป ลาวได้นั่นได้นี่
เออ เออ
ได้รถ ได้ที่นา ได้หยัง ก็คือ
ไปนำศิลปินผู้ไทยนี่
แม่นค่ะ พ่อ เอาสิเปรียบเทียบระหว่างไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ ไปโรงงานเนาะ เสียค่าห้อง ค่ารถ ค่าอยู่ ค่ากิน
เออ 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 เออ
หนูกินหักออกมา เสียส่งมาบ้านอีก เจ้าของกิน เดือนหนึ่งบ่เหลือหยัง
เออ
บ่มีหยังเหลือ ก็เลยไปลำนำเพิ่น ค่าแรงเนี่ยซุมื้อ เอ้า เอาตกไป เอามื้อละ 300
เออ
เขาบ่ได้ซื้อ ห้องบ่ได้เช่า แบบค่ารถบ่ได้เสีย
คาร์บริเสีย
แม่นค่ะมีงานแทบทุกมื้อ คุ้มก็เลยไป
ไปเจอแรกๆได้ค่าตัวเท่าไหร่นี่ก่อน ศิลปินไทย
สาม เต้น300แล้วก็ออกเสิร์ฟรอบหนึ่งเป็น400 ค่ะพ่อ
โอ้ได้400ปีแรกนี่ก่อนไปตอนนั้นก็ได้ 400 สตาร์ท400ก็ถือว่าเนาะตอนนั้นก็ถือว่าเป็นแดนเซอร์ซื่อที่ลูก
ปีแรก สตาร์ท400 ค่ะ ค่ะ เป็นในซื่อๆค่ะมัก
เฮ็ดจังไดจังได้จับไม้บาทนี่เอาพอจำบ่ได้หรือ
<laughs> เออ
สาเหตุเกิดขึ้นมาที่นางอ้อนได้จับใหม่
เครื่องไปได้จักครึ่งปี จังไหนจังมาถามอ่อน
ฟ้อนเสือบเอาหลักๆซะก่อนว่าอันได้ฟ้อนเสือบนี่ไปน้ำนางเอกบ่หรือฟ้อนเสือบน้ำกับทีม
ฟ้อนเสิร์ฟ ฟ้อนเสิร์ฟทีมค่ะ
ฟ้อนเสือบทีมบ่แม่นไปน้ำนางเอกจักเม็ดเลย
ฟ้อนเสิร์ฟทีมค่ะ บ่ได้ขึ้นฉากบ่ได้ไปนำนางเอกเลยไปฟ้อนเสิร์ฟทีมนำแม่ตอง
ฟ้อนเสือบทีม ได้ 100
แม่นค่ะ
เอาต่อมาจากหันปึ๊บฟ้อนเสือบทีมแล้วเฮ็ดจังไหนจังไดมาออกฟ้อนเสือบน้ำหมอลำเขาเจ้าจังไดมาจับไหม
อันนี้ เป็นแบบคล้ายๆว่าช่วงนั้นมีศิลปินเพิ่นลงแล้วก็ กับพี่ก้อยปิยพรบ่สำบาย
โอ
ค่ะ
้
มีศิลปินลงแล้วก็มีการสับเปลี่ยน
โอ
นู่นนี่นั่นก็เลย้
เขาเจ้า
มื้อ นั้นจำได้เลยพ่อว่าถาม
พ่อนี่ที่ถาม
แม่นค่ะ
ไม่ก็จำบ่ได้แล้วพ่อจำบ่ได้เด้อ
อ้อน ลูก ร้องเพลงนี้ได้บ่เพลงอิหยังอ้อน เพลงอิหยังบุตอนนั้นพ่อ เสียงถึงบ่ร้องได้บ่สิขึ้นรถออกจากบ้านออกไปงานมื้อนั้น
ออกไปงานแล้ววันเถอะมาถามอ่อนน่ะ
สิออกไปงานแล้วแม่นค่ะกำลังขึ้นรถมา ออกไปงานแล้วร้องเพลงนี้ได้บ่พะนะเอ้า มันคือสิร้องได้บ่นี่มันทิ้งจั่งใดจั่งไปร้อง เพลงอั่น ทุ่งลุยลาย
ทุ่งลุยลาย
แม่นค่ะพ่อทุ่งลุยลายเพลงแรกที่จับไมค์
เป็นมวยแทนมันบ่นี่
แม่นค่ะ
ไผเป็นคนร้องแต่อันออกพรรษาที่แรก ไผฮึ
พี่น้อยค่ะพ่อ
น้อยมณีดาติ
พี่น้อยวานิดาร้อง
โอ้
แล้วพี่น้อยก็ต้องไปร้องเพลงแทนอีกผู้หนึ่ง อ้อก็ต้องไปร้องแทนพี่น้อย
โอ
ซ้อมอยู่ซั่นจั่งใดก็ว่า
้
<laughs> ไหลอยู่ว่าซั่น
เสียงไหล
แม่นค่ะอาจารย์รักว่ายังไม่ได้นะครับยังไม่ได้นะครับอาจารย์รัก
ว้าว
โอ้ยอยากอายว่าค่ะพ่อ ซ้อมออกใส่เครื่องใส่อันดนตรีเนาะใส่ดนตรีสดก็ตกใจ
เสียงนี่อ่อนจะมักไหลนะครับตั้งแต่ที่แรกเนาะแม่นบ่
แม่นค่ะ อาจารย์รักก็ว่าเพลงนี้ยังไม่ได้นะครับ <laughs> ยังไม่ได้นะครับ
เสียงอะไรครั้งแรกในชีวิตที่ได้จับไมค์ร้องเพลง
มันแบบ
เนาะ
มันกับ
กับสำหรับศิลปินไทย
แม่นค่ะกับดนแบบเวทีใหญ่ๆดนตรีแบบเป๊ะๆจั่งซี้คือแบบ เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ผ่านมาก็แค่เป็นแบบร้องเพลงแค่นั้น
แล้วได้ร้องเพลงมาเรื่อยๆจากหันก็ได้ร้องมาทุกปีตีให้จังได
จากนั้นก็ได้ร้องทุกปีเลยจ้ะพ่อ ได้ร้องทุกปี บ่มีเพลงเต้ยก็ต้องไปหาเพลงมาเต้ยร้องบ่เป็นก็ต้องได้
แล้วก็ได้เตอร์อีกก่อนช่วงล้ำพร้อม
ร้องเป็นก็ต้องเป็น แม่นค่ะ
ได้ออกล้ำมาพร้อมเริ่มมาบัดที่นี่ หลังจากได้ร้องเพลงแล้ว
ช่วงนั้นก็ ไปออกเป็น เป็นคนที่ห้า นาฏอนงค์ค่ะ
โอ
แทน้พี่ก้อย
ยสังทองง้อป่า
แม่นค่ะ
ที่นางเอกก้อยป่วยก็ได้ไปแทนตำแหน่งนั้น ครับหลังจากนั้นมาแล้วนางเอกอ้อน นะครับได้เป็นตัวแสดงนู่นนี่นั่น มา แล้วก็จนมาฮอดปีที่นางเอกอ้อนที่เฟื่องคนรู้จักนางเอกอ้อนนี่เป็นปีไหน ร้องเพลงหยัง
น่าสิเป็นทองท่วมหัวค่ะพ่อ ที่เขาเจ้า มีกระแสอิหยังทักมา
ท้องตัวหัวนี่ร้องกับไผ
ทองท่วมหัว ร้องกับเอมอ่อนค่ะ เอมอ่อนกับอีกผู้หนึ่งที่บางงานที่อั่น ผู้ใดก็ ว่าจำชื่อบ่ได้ ไอ้อั่น หลานพ่อนี่แม่ผู้โตอ้วนให้พ่อ
พ่อลาบ่
พ่อล่ามาร้องนำบางงานค่ะตอนซ้อมกับเอมอ่อน
<coughs> โอ
แล้วก็ร้องจนตอน้นี้ มีบางงานพ่อล่ามาขึ้นสองสามงานเลย
โอ้
ค่ะทองท่วมหัว
ทองท่วมหัวต่อมากับอิหยังก่อนที่เห็นร้องกับโจอี้แม่นบ่
รักตัดตอนค่ะ
รักตัดตอนนี่เนาะ
ค่ะ
ครับก็เป็นที่รู้จักกับแฟนเพลงคำว่าอ้อนชวลีนะครับศิลปินผู้ไทยตอนนั้นมานะครับจนมาฮอดปีเมื่อกี้นี่ร้องเพลงหยัง
เมื่อกี้นี้คุณลำไยค่ะ
คุณลำไย
สาวดอยค่อยปี
ครับ
ค่ะ
คุณลำไยตกมาฮอดปีนี้ปุ๊บนะครับเปลี่ยนสภาพนางเอกอ่อน นะครับโดยที่พอวีความคิดว่าคนคนนี้ต้องแสดงได้พอดูบทบาทแล้วก็เลยส่วนกันครับ ธรรมดาแล้วบ่ได้ว่าสิให้อ่อนเล่นพอวีก็บ่ได้ว่าสิเล่นเสียพ่อยายเชิดเล่นคือเก่ากับยายพ่อย ก็เลยว่าป้าเอานางอ่อนเล่นซะเป็นป้า พอวีเล่นเองซะไปหยังนอกก็เลยไปขออนุญาตจากพ่อเชิด พ่อเชิดได้คอยเล่นแล้วเบิ่งไปหยังว้ายเอาแม่เอาแม่ไม่เราก็เลยว่าเจ้าเล่นรถเล่นรถคือให้เขาสิเพิ่นแนวเพิ่นย่องให้พอล่ำอยู่แล้ว
แม่นค่ะ
เชียร์ให้ล่ำพอต่อมาปุ๊บก็เลยว่า นางเอกอ่อนเป็นยายเมียนแต่ว่าเปลี่ยนจากยายเมียนมาเป็น น้องเมียน ครับเพราะว่าวัยนี่จะเป็นยายไม่ได้ ครับวัยสาวๆอยู่จะเป็นยายไม่ได้ก็ต้องเอิ้นเป็นน้องเมียนแล้วก็ต้องเป็นเมียจ่าหมู จ่าหมูเนี่ยเป็นผู้เฒ่าได้เพราะว่าจ่าหมูก็มีอายุแล้วมานี่จ่าหมูต้องมีเมียเด็ก มีเมียเด็กเนี่ยครับเพลงนี้เดี๋ยวจะเอามีเมียเด็กลองสู่พี่น้องฟังถ้าหากได้แสดงลำเรื่อง จำปาสีตน เพลงนี้อาจจะได้ลองเด้เพลงมีเมียเด็กอะ สิลองเพลงพรศักดิ์ให้พี่น้องลองฟังจักท่อนสองท่อนนะครับในฤดูกาลต่อไปนางเอกนะครับเมียนก็เลยได้เกิดพุ่งอยู่ในวินาทีช่วงวิบแวบวิบแวบที่เฮาไล่สด
โอ้จับจูนแฮง
จับจุดแห่งคุยกันบ่ท่านพ่อชั่วโมงสำเนาะ
แม่นจ้าพ่อเอา
ไม่ถึงชั่วโมง อ้อนแสดงจังซี่เด้อบ่ต้องเกรงพ่อเด้อ
พ่อ จักสิไปทางใดจักสิเฮ็ดจั่งใดเอ้า มันคิดยากบักคักพ่อ
ครับ
ถามพระเอกก๊อตก๊อตสิเฮ็ดจั่งใดนี่สิว่าจั่งใดนี่
<laughs>
เฮ็ดจั่งใด พระเอกก็เขียวเอาคือกันค่ะ
ครับไผก็เขียวฉากไผฉากมัน บ่ได้ซ้อมจักฉากเลยเนาะ แทบบ่ได้ซ้อมเลย
ค่ะก็มาเล่นใส่กันเลยกัน
บ่ได้ซ้อมเล่นใส่กันเลยครับแต่ซ้อมแต่เพลงก่อนเดินไปพอแห้งแล้ว
แม่นค่ะ
ครับเวลามาหน่อย จากนั้นมาก็เลยเป็นแบบว่าที่มาของ น้องอ้อนเชาวลีปีหน้าพบพ่อกับน้องเมียน นะครับอีกเรื่องหนึ่งกับพ่อวีจ่าหมูนะครับอาจจะมวนก็ที่เล่นกันไว้เพราะว่าเล่นกันไว้ยังไม่ทันได้ฉานเนาะบ่ทันได้แตก
มันแม่นค่ะมันคันได้จูใส่กันปานใด
บ่ทันได้แตกบ่ทันได้จูนซะกันเพราะฉะนั้นแล้ว พบพ่อครับน้องเมียนฤดูกาลหน้าครับมัน ถึงใจ2ฉากหรือ3ฉากวะ ประมาณ2หรือ3ฉาก สำหรับเรื่องจำป่าสีตน นะครับพบพ่อกับน้องเมียน กับจ่าหมู เด้อพี่น้องเด้อนะครับเล่นเป็นคู่กันนะครับมีเมียเด็กเนี่ยครับจะร้องเพลงให้ฟังนะครับปีหน้ามีเมียเด็กนะครับเพราะว่าจ่าหมูเนี่ยได้เมียเด็กหน่อยครับคือน้องเมียนครับ
ค่ะก็ตั้งแต่ มื้อแรกที่เขามาเหยียบบ้านศิลปินภูไทค่ะ ก็คือแบบบ่คิดว่าสิได้จับไมค์บ่คิดว่าสิได้เป็นนักร้องบ่คิดว่าสิได้มาปานนี้ ร้องเพลงขึ้นบ่ได้ก็ แต่เจ้าของก็บ่กล้า เปิดฟัง <laughs> แต่เจ้าของก็บ่กล้าเปิดก็ไปฟัง คือแบบคล้ายๆว่าแบบ ฟังแล้วมัน คือแบบ มันบ่คือผู้อื่นร้องบ่คือเขาเจ้าร้องแหมค่ะ ก็ มีท้อเด้ค่ะกดดันเวลาได้เพลงได้นู่นนี่นั่น แล้วก็เวลาเป็นหวัดแฮ่งกดดันคัก คือเราบ่มีความรู้บ่มีพื้นฐานมีทักษะในทางนี้ เฮ็ดจั่งใดเสียงมันบ่คือเก่าก็ควบคุมบ่ได้ ปีนั้นจำได้ว่า เสียงนี่ไหลแรง จนได้ขึ้นไปเคาะรถพ่อ พ่ออ่อนเฮ็ดบ่ได้ พ่อไห้ซะเกินเด้ตอนนั้นก่อนสิไปหาพ่อไห้ซะก่อน คือมันร้องบ่ได้เฮ็ดจั่งใดก็ร้องบ่ได้ เสียงบ่มี ไหลแรง คีย์ก็บ่จนว่าเด็กน้อยเอิ้นนั่น นักร้องสาวร้อยคีย์ในเพลงเดียว <laughs> ขึ้นไปหาพ่อพ่อจ๋าอ่อนคือเฮ็ดบ่ได้อ่อนเฮ็ดให้พ่อผิดหวัง พ่อก็เลยเอายาแก้เจ็บคอให้ มื้อนั้น เซา กินคืนเดียวเซามีซีเลยจ้ะมื้อนั้นยาพ่อดีแฮง
ตอนนั้นเพิ่นซื้อจากอุดรแฟนเพลงก็ซื้อมาให้
แม่นค่ะ
เม็ดกลมๆเนาะ
แม่นค่ะ
ดี
มื้อนั้น คือ ตั้งแต่ไปวงแต่วงน้อยๆเนาะ ไปร้องเพลง อิเล็กโทน แล้วก็ เต้นนำก็ร้องเพลงนำ คือความรู้สึกมันก็อิเล็กโทนคาราโอเกะเนาะค่ะ กะคนเบิ่ง10กว่า20คน กะบ่ปานใด พอมายืนบนเวทีนี่เคยฝันไว้ว่า บ่ได้ฝันว่าอยากร้องเพลงนี่ค่ะเคยฝันไว้ว่าอยากเต้นใส่ดนตรีแน่นๆใส่เวทีเรียบๆเวทีใหญ่ๆไฟหลายๆก็คือมาพ้อแล้วคือหม้องนี้ล่ะ พื้นเรียบๆแม่พี่น้อง อันเคยเต้นแต่อันเวทีอัน ไม้ซ้ำนี่แหม
เออเออ
มันเกินกันจังซี่มันเกิงเดิงจังซี่ บ่มีสิใส่ส้นสูงเลยค่ะบ่มีสิใส่ส้นแหลมเลย กลับมาพ้อคือเวทีศิลปินภูไท ป้ามีความสุขหลายแค่ได้เต้นซื่อๆเด้มีความสุขหลาย มันที่นี่ พ่อเอาไม้มายัดใส่มือให้ คือ กดดันก็กดดัน แต่ก็ภูมิใจค่ะ ภูมิใจ คือว่า เธอต้องเฮ็ดให้ได้เด้เพิ่นไว้วางใจคักอะเด้เพิ่นจังกล้า ไว้วางใจเพิ่นจังมอบหน้าที่ให้ปานนี้ ได้บ่ได้ก็ต้องได้ค่ะตอนนั้น
อืม
ได้บ่ได้ก็ต้องได้ คือคนเป็นหัวหน้าคนเนาะคนเป็นหัวหน้าคือลูกน้องเพิ่นแบบ200 300เฮาแหมเป็นผู้ใดแหมเฮาเป็นผู้ใดจักมาแต่ไสเพิ่นจังมอบอันนี้ออกไป มอบหน้าที่นี้ออกไปให้ อยู่เทิงห้างของเพิ่น มันเป็นสถานที่ของเพิ่น คือเพิ่นต้องไว้ใจส่ำใดเพิ่นจังให้เฮาออกไปเฮ็ดในหน้าที่หม้องนั้น กดดันก็กดแต่ก็ต้องเฮ็ดให้ได้ กดดันทุกเทื่อค่ะ บ่ว่าสิเป็นปีใดปีใดก็คือกัน ปีใดก็กดดันตลอด บ่ว่ารับหน้าที่ใดก็กดดัน ในลำใส่แคนปีแรกในลำใส่แคนเลยค่ะ เป็นนาฏอนง อันนั้นเทิงสิฮ้องสิไห้ เทิงสิฮ้องสิไห้เป็นนาฏอนงลำใส่แคนเลยปีแรกเลยบ่เคยลำจักเทื่อ แต่ร้องเพลงยังว่ายากแล้วลำใส่แคนแฮ่งยากคัก แต่เพิ่นกะ แต่หัวหน้าเพิ่นกะยังไว้ใจให้เฮาเฮ็ดน่ะแหม ก็เลย คือได้บ่ได้ก็ต้องได้ พ่อแท้ๆนี่ค่ะ เคยเห็นมื้อนั้นเลาเอาอ่อนเอาสูทลำมาซักอยู่เรือนอ่อนตากไว้นี่ล่ะตากไว้นี่ล่ะ พ่อมาเห็น เลามาลูบเบิ่งสูทลูก เจจังเฮ็ดจั่งซี้ พ่อให้ ภูมิใจนำลูก
อืม
พ่อเลามากมากตะกี้พ่อก็เป็นหมอลำคือกันแต่สมัยตะกี้เป็นหมอลำน้อยๆมัก มักคักมีเห็นลูกได้ใส่ชุดลำ
ดีใจ
สะออนลูก น้ำตาออกมาเห็นชุดลำลูกตอนไปเห็นชุดลำนี่บ่คันได้เห็นลูกเทิงเวทีเด้ค่ะพ่อ
อืม
มาไปเบิ่งชุดลำมันออกมาซักมาลูบแล้วจังเช็ดน้ำตาเสียย้านลูกเห็น แต่ว่าซุมื้อนี้พ่อไปเห็นหลายเทื่อแล้วเห็นเทิงเวทีหลายเทื่อแล้วค่ะ ก็ดีใจที่เฮ็ดให้พ่อภูมิใจได้ คือมาถึงจุดนี้บ่แม่นว่าเฮามาด้วยเจ้าของเอง เกิดจากผู้ใหญ่ล้วนๆ เกิดจาก พ่อวีระพงษ์ เกิดจากผู้ใหญ่ในวง ค่ะ ซอยผลักซอยดัน ให้โอกาส คือให้โอกาสนี่ให้โอกาสมาตลอด เพราะว่าโอกาสคนผู้หนึ่งบ่ได้ให้แค่เทื่อเดียวค่ะพี่น้อง คือคันให้เทื่อเดียวนี่คืออ่อนบ่ได้ยืนฮอดหม้องนี้หรอก เพราะอ่อนก็พลาดหลายเทื่อพลาดแฮง พ่อก็ปลอบใจพ่อก็ให้โอกาสตลอด ก็ย้าน เฮ็ดให้พ่อผิดหวัง แต่พ่อก็ บ่เคยเว้าแฮงบ่เคยฮ้ายมีแต่ว่าบ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยังลูกไผก็เป็นคือกัน เดี๋ยวก็ดี ซ้อมดูๆนี่คือคำพ่อเว้ามื้ออ่อนขึ้นไปหาพ่ออยู่ตู้รถตู้ ป๊าด อ่อนได้ว่ามันสิถูกฮ้าย <laughs> มื้อนั้นอ่อนไห้ซะก่อนนั้นยังขึ้นไป มันว่าสิถูกฮ้ายบ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยังเอายาให้พร้อม คือ บ่มีเบิดเลยในโจกโลกนี่ที่อ่อนที่ชีวิตอ่อนเจอมา คือบ่มีผู้ใด ที่สิให้โอกาสเฮาคักปานนี้ ส่ำพ่อวีผู้นี้ กะสัญญาว่าสิพัฒนาเจ้าของต่อไป คือ ก็อยากเว้าหลายอยู่ค่ะเคยแต่งคำเว้าไว้อยู่เทื่อหนึ่ง ตอนปีที่ครูโบเลามาแล้วเลาให้ เลาเอิ้นไปเข้าคอร์ส ว่าอยากเว้าอิหยัง มีเราอยากให้ แบบมีเรื่องหยังที่อยากเว้าในใจบ่ เอามาพูดต่อหน้าเพื่อนตรงนี้ได้อ่อนก็เว้าเรื่องนี้ล่ะอ่อนเคยเว้าไปแล้วเทื่อนั้น เว้าเรื่องพ่อ นี่ล่ะ ในตอนนั้น ก็คือ เบิดจากพ่อแท้ๆเจ้าของ ก็มีพ่อวีนี่ล่ะค่ะ ที่อ่อนรู้สึกว่าฮักลูกคือลูกอีหลี แล้วอ่อนก็ฮักพ่อคือพ่ออีหลี พ่อ ต้องมีฮ้ายลูก ต้องมี อันตำหนิลูกเดะจั่งสิเป็นพ่อได้ คันพ่อมีแต่ย้องอันนั้นบ่แม่นพ่อ ค่ะ พ่อต้องบอกต้องสอน เวลาลูกผิดก็ต้องฮ้าย อันนี้คือพ่อ
ขอบใจหลายๆลูกหลาน ที่ฟังลูกอ่อนเว้ามา
พ่อ
พ่อก็ตึงใจ แค้นใจ ที่สร้างคนบ่ผิดคน ที่สร้างอ่อนมาตั้งแต่มื้ออ่อนเข้ามาเหยียบวง ก็คิดว่าอ่อนจะเป็นคนดี คิดว่าอ่อนนี่จะเป็นคนที่มีความสามารถพ่อจะมอบบทบาทให้ ตามที่พ่อไว้วางใจ แล้วก็น้องอ่อนเฮ็ดได้ดีที่ พ่อตั้งใจว่า อ่อนต้องเฮ็ดได้ ตั้งแต่ต้นจนฮอดมื้อนี้ จนมาฮอด ยายเมียน สิ่งที่พ่อมอบ อำนาจ มอบบทบาทอำนาจก็ว่าได้ซะบทบาทก็ถูกต้อง ในบทของยายเมียน หรือน้องเมียน น้องอ่อนก็แค่ชั่ววิบเดียวน้องอ่อนเฮ็ดได้
ค่ะ
แล้วก็ให้ลูกเจริญรุ่งเรือง อ่ะลูกขึ้นมาลูกให้ลูกเจริญรุ่งเรืองให้ลูกมีชื่อเสียงโด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทย ให้เป็นศิลปินระดับแนวหน้าต้นๆของประเทศไทย ขอให้ดังๆแล้วก็ให้รวยๆคือพี่ๆผู้เพิ่นโด่งดังมาแล้วความดังความรวย ให้มีสุอันสุอย่างคือพี่รุ่นพี่ๆเพิ่นสาธุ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 
ค่ะ
ครับ นี่คือชีวิตของน้องอ่อนพาพี่น้องมาเบิงครับพาพี่น้องมาฟัง นะครับความคิดของน้องอ่อน นะครับอารมณ์ของน้องอ่อน ห่วงที่มาอยู่กับพ่อวี นะครับตลอดเวลาที่ว่ามาบอกมานะครับพ่อวีนี่ ส่วนมากแล้วก็สิมีอารมณ์ แบบ ถามโมโหก็สิมีฮ้ายบ้าง
ค่ะ
นะครับแต่ว่าฮ้ายก็ออกมาจากใจฮ้ายมากก็ออกมาจากด้วยล้วนด้วยความห่วงความใยล้วนด้วยความอยากให้ลูกได้ดี ทุกคนที่ออกจากอกพ่อวีไปออกจากบ้านศิลปินภูไทไป นะครับได้ดีพ่อวียิ้ม ครับ พ่อวีหัว ทุกคน คันออกไปแล้วบ่มีงานทำ บ่มีเงินใส่ บ่ถึงเป้าหมาย ที่ลูกไป พ่อวีก็เป็นห่วง
ค่ะ
เป็นห่วงคนที่ไม่ประสบความสำเร็จที่ออกจาก อ้อมกอดพ่อวีไปเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนบ่ว่าผู้ที่จะก้าวไป ที่ยังบ่ถึงจุดมุ่งหมายกะพยายามก้าวไป ให้มันถึงจุดมุ่งหมายผู้ที่ถึงจุดมุ่งหมายที่วาดฝันที่ไปแล้วได้รับได้ดี มีเงินมีทองมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมทั้งความดัง พ่อวีอยู่ทางหลัง พ่อก็ได้แต่ ส่งรอยยิ้ม ส่งกำลังใจไปให้ลูกอยากมาหาพ่อวี อยากมากราบพ่อวี อยากมากอดพ่อวี มาได้ทุกเวลามาได้ทุกห้วงตอน นะครับพ่อวีอยู่บ้านศิลปินผู้ไทยล่อลูกล่อเต่าศิลปินที่ออกจากเฮือนเฮาไป ก็ถือว่าพ่อได้บอกสอน บ่ได้สอนหน่อยก็ต้องได้สอนหลาย
ค่ะ
บ่ได้สอนในเรื่องหน้าเวที ก็สอนเรื่องการดำรงชีวิต
แม่นค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ
ทุกคนในที่ประชุมใหญ่กะส่วนมากก็จะสอนการดำรงชีวิต
ค่ะ
การจับจ่ายใช้เงินใช้สอยการดำรงชีวิต หรือว่าสอนลูกในบทบาทการแสดง พ่อวีผู้นี้นะครับ สอนลูกจะสอนทุกสิ่งทุกอย่าง คำว่าความเป็นคน แม่นบ่ลูกว่าบ่
แม่น
ความเป็นคนมันต้องสมบูรณ์แบบ ต้องมีเงินใช้นะครับ ต้องไปไสคนฮักคนแพง ต้องไปไสต้องดีนะครับ ต้องเด่นต้องดัง ทุกสิ่งทุกอย่างพ่อวีสอนออกมา ลูกเต้าที่มาอยู่บ้านศิลปินภูไท บ่หน่อยก็ต้องหลาย ป้าแม่นเบิดอยู่เด้อเนาะ สอนหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่น
การดำรงชีวิตแต่ละวัน แล้วกะบนที่หน้าเวที สอนลูกเต้าสู่ผู้สู่คน ขอบคุณนะครับ พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงที่ติดตามนะครับ มาเบิ่งพ่อวีสัมภาษณ์ผู้นั้นสัมภาษณ์ผู้นี้ ไปเยี่ยมยามถามข่าวผู้นั้น ไปเยี่ยมยามถามข่าวผู้นี้นะครับ ยังบ่มีแค่นี้ ยังมีอีกต่อๆ ไป ที่พ่อวีจะไปหาลูกหาเต้า หาทีมงานศิลปินภูไทนะครับ ไปทุกมื้อทุกมื้อนะครับ แล้วสิพาพี่น้องไปบ้านใดบ้านใดนั้น แล้วสิแจ้งสู่พี่น้องฟัง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ